มากันอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือโอห์มฐิติวัฒน์และฟลุ๊คณธัช กระแสคู่จิ้นมาแรงที่ถูกจับตามองเหล่าบรรดาแฟนคลับเป็นปลื้ม ซึ่งทั้งคู่ได้ร่วมงานกันใน Until We Meet Again ด้ายแดง The Series นั่นเอง ซึ่งออกอากาศบน LINE TV เป็นซีรีส์วายแนวโรแมนติกดราม่าครบรสที่ทำเอาหลายคนนั้นจิกหมอนไปตามๆกันโดยอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำนั่นก็คือฟลุ๊คณธัชเรียนจบปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาอังกฤษ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ซึ่งจบไล่เลี่ยกับโอห์มฐิติวัฒน์ แต่โอห์มฐิติวัฒน์นั้นได้จบไปก่อน รวมไปถึงวันรับปริญญา โอห์มฐิติวัฒน์นั้นได้นำช่อดอกไม้ไปมอบแสดงความยินดีให้กับฟลุ๊คอีกด้วย แม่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  แค่นี้โมเมนต์ก็ทำเอาน้ำตาลราคาแพงขึ้นมาแล้วทุกคน เพราะหวานจับใจกันเลยจริงๆ ซึ่งกระแสคู่จิ้นของทั้งคู่นั้นถือว่าได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ทำเอาแฟนคลับหลายคนนั้นมีความสุขและฟินไปตามๆกันเสมอ ทั้งคู่ก็ไม่มัวที่จะสนดราม่าอะไร ขอทำผลงานออกมาให้ได้ชม และให้ทุกคนนั้นได้ติดตามแค่นี้ก็เพียงพอ เรียกได้ว่าทั้งคู่มีความสามารถในการแสดงอย่างล้นหลาม ต้องติดตามกันเลยนะครับว่าทั้งคู่นั้นจะมีผลงานอะไรมาให้เรานั้นได้ติดตามกัน รายการ vision news ของเราไม่พลาดที่จะนำเสนอให้ทุกคนนั้นได้ฟินจิกหมอนกันอย่างแน่นอน ชมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ
เจาะเกาะติดทุกข่าวสารในวงการบันเทิงและสังคมได้ที่ Vision News สถานีข่าวของคนทั้งประเทศ